ถ้าเราไม่ได้ไปอะไรกับเขาเยอะเนี่ยเขาจะอยู่ได้ด้วยตัวเองไม่เป็นไร
น้องกี่ขวบแล้วคะ
ประมาณเจ็ดขวบ
อุ้ยเจ็ดขวบแล้วเหรอ
อืม โหเจ็ดแล้วเหรอ
อืม
ไม่ใช่น้องละ
พี่แล้ว
อืมชอบอ่ะ
พี่คะ
ค่ะ
อ๋อพี่เหยียบเท้าหนูคะ
ประสบการณ์โชกโชน
น่ารัก
พี่คะ
ดูดิ
พอดูจากเหงือกน่าจะแก่
หน้าเหมือนหมาป่าเลยอ่ะ
ตาโตมาก
อืม
อันนี้ น้องเคยผ่านการ ประกวดอะไรมาบ้าง
หวัดดีหวัดดีหวัดดี
อันนี้
นั่งลง
ทั้งสอง
เป็นเป็น
ที่นี่ก่ะ
ทำไมเอาลิ้นออกมาครับ
สุนัขฝึกอะค่ะสุนัขฝึกความสามารถพิเศษ
เหมือนหนูด้วยหน้าเหมือนหนูเนาะ
เอาลิ้นออกมาด้วยอ่ะ
ดิสนีย์
ทั้งสองทั้งสอง
ทั้งสองตัวเลยเนี่ยเป็นอุปกรณ์ของของตัวเล็ก
อืม อ๋อ
อืม
นั่งนั่ง
วันนี้วันนี้น้องจะมาโชว์ใช่ไหม
นั่ง
อ่าเดี๋ยวจะเดี๋ยวจะมีโชว์ให้ดู
คุยกันเถอะ ฮัลโหลดิสนีย์
เฮ้ย
อืมเลี้ยงเลี้ยงสุนัขกันแล้วมีปัญหาอะไรบ้าง
ฮัลโหล ดิสนีย์นั่ง
ลองเปียกไว้
ปะคะ
ยังไงคะทำไมต้องสั่ง
ไม่ไม่ไม่ได้นั่ง
มีเลี้ยงสุนัขมีปัญหาอะไรบ้าง
นี่นั่ง
ไม่รู้เรื่องครับหมา
หมาดื้อครับหมาหมาผมปลอมตกรถอะ
สอนไม่ได้ครับ
ตกรถ
ไหนพี่หันเอ้ยไม่ใช่น้อง
อืม
รถเครื่องครับ
หันมาให้พี่ดูหน่อยสิ
หมาปักนี่มันสอนไม่ได้ใช่ไหมครับ
กระโดดตกรถเลย สอนได้สอนได้ทุกสายพันธุ์เลย
ไม่รู้เรื่องอ่ะ
อืม
อืม
ตอน
เจ้าของวันนะพูดไม่รู้เลย
เจ้าของไม่รู้
ขอมือหน่อยมันก็ไม่เอา
แต่ส่วนใหญ่พวกขนพวกนี้มันมาจากอาหารถ้าอาหารดีเนี่ย
อูตาโต เฮ้ยแต่ตาตาโตมาก
ขนมันจะสวย
อืม
แต่เขาบอกตัวผู้
ขนนิ่มเนาะ
ตาสวยอ่ะ
จะสวยกว่าตัวเมียนะ
น้องหน้ายิ้มตายิ้มตลอดเลยชอบ
ฟูกว่า ประมาณนี้แหละนี่คือตัวผู้
ตาเล็ก เหมือนยิ้มอย่างเงี้ยตลอดเลย
ใจโซ่
แต่ว่าตัวตัวผู้ตัวผู้ส่วนมากมันจะ
นิ่งนิ่งนิ่ง
อันนี้เหมือนกันนะ เคยเห็นปะ
ทุกวัน
ไว้เอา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 ตุ๊กตาไว้อะพี่
อ่ามันเป็นได้บางตัวบางตัวไอ้นี่ไม่เป็น
เหรอหมาหมา
ใช่ใช่
ขอจับหน่อยนิส
หมา
แซมสันนะ
ป้าผมอะโอ้โห
แม่มันจะโอ้ขนนิ่มมาก
เอาตุ๊กตาไว้ขาคนนะครับมันมาคล้องขาคนเลยโคตรห่า
เออเออ
นิดนึงมันจะเป็นอย่างนี้บ้างแต่ว่ามันไม่ได้เป็นทุกตัวนะอืม
ใช่ใช่ ดูดิ
เฮ้ยน่ารักชอบ
โอ้ยดู
น้องตัวเล็กนะ
เดี๋ยวลองลองลองดูลองดูแบบว่าโชว์แบบพื้นฐานดูไหม
อยาก
โอเค
เป็นยังไง
ค่ะ
ค่ะ
ตรงนี้
บ้าง
ให้เถอะ
ขอนั่งตรงนี้แล้วกันครับ
อ่า
พี่โซ่มันตรงนี้
นั่งทางนู้นดีกว่าค่ะเพราะว่าเดี๋ยวเขาจะได้มีสมาธิ
เสื้อ
พี่อัพส์
เอาตัวไหนโชว์พื้นฐานตัวนี้
ปล่อยให้ไป
อันนี้
เอาดิสนีย์โชว์
ตามดวง
จริงๆแล้วต้องโชว์ตัวนี้กับเพราะว่ามันเตะนี่
พื้นฐาน
มันนั่งอะไรนั่งดีๆดิ
อะไรเนี่ยเอ้า
อ๋ออ่ะงั้นงั้น